ผมกับจริยาเป็นเพื่อนกันกว่า 30 ปี เราเรียนที่มหาลัยด้วยกันนะครับ วันหนึ่งที่ผมมีโอกาสนัดพบคุณจริยานะครับ เราคิดว่าเราอยากจะไปนำเสนอประกันสุขภาพ ในเบื้องต้นคุณจริยาก็ไม่สนใจ
คือประกันกลุ่มของออฟฟิศเนี่ยค่ะเขาก็มี บางส่วนที่ว่าเคลมได้ก็เลยคิดว่าน่าจะอยู่ ภายใต้ เงื่อนไขของเขาอยู่แล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองแข็งแรงไม่น่าจะเป็นอะไร ก็เลยบอกเขาปัดเขาไปค่ะ
ผมพยายามตั้งใจที่จะบอกเขาว่าความคุ้มครองประกันกลุ่มนั้นจะมีอะไรให้บ้าง และความคุ้มครองของ AIA ที่ผมมานำเสนอนั้นจะเป็นประโยชน์อะไรที่เสริมและเพิ่มเติมให้เพื่อนของเรา
คิดว่าถ้าเป็นอะไรเนี่ยสวัสดิการของออฟฟิศก็คงให้ไม่พอ
ด้วยความพยายามและความตั้งใจจริงของเราครับ และเพื่อนคงเห็นว่าเพื่อนใส่ใจและตั้งใจที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับเพื่อนครับ ในที่สุดครับ คุณยาตัดสินใจครับ ที่จะทำประกันสุขภาพเพิ่มเติมกับผมด้วยเบี้ยประกันแค่10,000 กว่าบาทเองครับ แต่ด้วยเบี้ยประกันขนาดนี้ทำให้เธอ มีความสบายใจในวันที่เธอต้องเข้ารักษาตัว
ตัวเองอ่ะไปตรวจร่างกายว่ามีเนื้องอก ในมดลูก
เนื้องอกก้อนนั้น โตขึ้นครับ โตขึ้นขนาดเท่าลูกเทนนิส ซึ่งคุณหมอบอกว่า จำเป็นเหลือเกินที่จะต้องผ่าตัดออก ผมก็รู้สึกตกใจแล้วก็เป็นห่วงเพื่อนครับ
ตอนนั้นก็ไม่นึกเหมือนกันว่าจะมีค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดเยอะเยอะจนแบบ ต้องโทรไปขอบคุณเขาเลยอะค่ะว่าขอบคุณนะที่มาช่วย มาขายประกันฉบับนี้ให้
ถ้าไม่ได้เคยทำประกันอะไรไว้เลยเนี่ยจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดเนี่ยก็คงจะน่ากลัวอยู่เหมือนกันครับก็ได้คุณโต๊ะเนี่ยแหละครับช่วยไว้เยอะเลย
เพื่อนคนนี้นอกจากเป็นเพื่อนแล้วยังเป็นลูกค้าของผมครับ ผมรู้สึกภูมิใจครับ ที่เพื่อนไว้วางใจและให้เราดูแลขอบคุณครับสำหรับงานที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้ผมมีโอกาสดูแลเพื่อนผมในฐานะตัวแทนประกันชีวิต AIA ครับ